คลิปนี้ผมก็สิชวนมาปลูกผักไก่กระจ้อนอีกรอบนะครับ ก็คือผักกระจ้อนจัดอยู่ในกลุ่มผักที่ปลูกง่าย ปลูกได้ทุกฤดูกาลนะครับ แต่ว่าบางที่ก็ ถ้าฝนย่ำคักๆกลางแจ้งแบบนี้มันก็บ่ บ่ได้ผลปานใดนะครับ ก็ได้เก็บกินแหน่อยู่ดอกแต่ว่ามันหั้งบ่ได้ขายนะครับ ได้กินลวกเทื่อสองเทื่ออยู่เพราะว่าน้ำย่ำหลายมันก็ มันบ่ตายแต่มันก็รั่งนะครับ เปื่อยก็มีนะครับ เพราะว่า ในตามธรรมชาติของต้นพืชเนาะถ้าหากมันเกิด น้ำอื่นน้ำหยังมันก็บ่ค่อยสิ ทน มันก็บ่เจริญเติบโตนะครับ มันก็ยอดบ่หัวก็บ่เป็นตากินเนาะกะจ้อน ก็ ถามว่าในมุมมองของเศรษฐกิจก็คือ ถามว่าขาดทุนบ่ก็ขาดทุนครับ ก็คือ คิดว่าประมาณก็อยู่ประมาณ จักสี่สิบห้าสิบบาทอยู่ในส่วนที่ขาดทุนไปนะครับ เพราะว่าซื้อใน ซื้อในใส่ปุ๋ยเนี่ยก็อยู่ประมาณนั้นล่ะ ค่าหดค่าหยังก็ถือว่า บ่ได้คำนวณละเอียดปานใดนะครับ โดยลักษณะแบบนี้ก็คือว่ามันมันโอกาสอีหยังทุกอย่างอะครับ มันมีโอกาสที่ขาดทุนด้วยกันทั้งนั้นแหละ ก็คือก็เลยมาชวนบอกสู่ฟังว่า เอ่อ จั่งลักษณะที่ผมเฮ็ดนี่มันถึงมันสิขาดทุนแต่ว่ามันก็ ขาดอยู่ในจำนวนน้อยไหมครับ ก็คือโอกาสที่เราสิขาดทุน หรือว่าเราสิเงินเราสิจมไปนำกับการเฮ็ดหยังจักอย่างหนึ่ง มันมันสิแตกต่างกันกับการลงทุนขนาดใหญ่นะครับ นี่แหละคือรู้ว่ามันบ่ได้แล้วผมก็เปลี่ยนทันทีนะครับ เปลี่ยนใหม่ลงปลูกใหม่ทันทีเพราะว่าการปลูก พืชกลางแจ้งสิหน้าฝนบ่ได้คุมฝนคุมหยังสิ หรือว่าหน้าร้อนก็ตามนะครับ มันก็แต่ว่ามันก็สิฟุกแค่ช่วงหน้าหนาวเนาะ แต่ว่าสองฤดูกาลในปีหนึ่งนี่คือ เอ่อ ฝนกับแล้งนี่ ต้องวัดดวงนะครับ วัดดวงวัดจังหวะเบิดครับ โอกาสที่มันสิงามนี่ก็ คือจั่งฤดูหนาวนี่ก็ยากอยู่เทียบกันยากนะครับ การดูแลหยังก็ตาม ก็ ถ้าเราคิดสิเฮ็ดทางนี้ก็คือ วิธีการของผมก็คือจั่งซี้ล่ะครับ ก็คือ ลงทุนบ่หลายนะครับ ลงทุนแต่ว่าก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเฮ็ดบ่เซา พลาดตัวนี้ก็คือ เริ่มใหม่เลยนะครับ เพราะว่าก็คันได้ขายดีกำไรมันก็ส่วนต่างหลายอยู่นะครับ ก็บ่แม่นว่าเป็นเป็นแต่แค่ผมนะครับ พี่ชายผมผู้เป็นเป็นมืออาชีพเองก็คือกัน เพิ่นก็ เจอปัญหาจั่งซี้คือกัน เปิดเกิดเป็นล็อตเป็นไร่ปลูกเป็นไร่ก็บ่เกิดก็มีนะครับ หรือเกิดมาแล้วฝนย่ำตายอื่นเปื่อยก็มีนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องปกติของ อ่า อาชีพการทำเกษตรนะครับ เพราะว่าหน้าฝนเอง มันก็มีปัญหาจั่งซี้แหละ ซึ่งตอนนี้ก็ คิดว่าเริ่มที่เข้าฤดูหนาวแล้วนะครับ ก็คือเริ่มที่ ฝนก็เริ่มที่ขาดดินก็เริ่มที่แห้งแล้ว ก็เลย เริ่มที่ลงมือปลูกอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เลย มาเฮ็ดจังที่เห็นในภาพนะครับก็ส่งดินเก่า แปลงเก่านี่ละนะครับ ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยใส่ ปูนขาวลงไป แล้วก็ หว่านใหม่เลยนะครับ ได้บ่ได้ก็ขาดทุนถึงสิขาดทุนก็บ่เกินห้าสิบบาทดอกนะครับ นี่ก็มองในมุมของเศรษฐกิจเนาะ